สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องสม A 2 M นะครับวันนี้เรา จะมา ทำนี่นะครับ ถุงที่ใช้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงห้าง ถุงที่ ตามห้างร้านต่างๆที่เราซื้อมาซื้อของเขาใส่มาให้ฮะอันนี้เป็นถุงเซเว่น นี่ฮะ ใช้แล้วใช้ซ้ำ เนี่ยถุงต่างๆไม่ว่าจะเป็นถุงเสื้อผ้าที่เราซื้อมาเงี้ย เนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับมาใช้ประโยชน์ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ เวลาเราออกจากบ้านเดินทางไปไหนเนี่ย เราพกถุงนี้ไปนะครับ จะมีประโยชน์มาก นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเราจะมาทำกันครับ ป้องกันตัวเราในการติดเชื้อโรคต่างๆนะครับ นี่นะครับ เราตัดแบบนี้เลย นะครับตัด ได้หมดนะครับจะเอาถุงแบบไหนจะสีไหนสีสวยแบบไหนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยครับหรือว่าจะเป็นถ้าคนที่ ไม่เอาถุงก็จะเป็นพลาสติกที่ใหม่ๆก็ได้นะแต่ว่านี่เราจะทำที่ว่าของเหลือใช้แล้วมานำมาให้มีประโยชน์เราก็ใช้แล้วหลายครั้งนะครับ ก็ ไม่ได้ไม่ได้ เสียหายอะไรมากนะครับดูครับ ทำให้เกิดประโยชน์ นี่เราตัดนะครับดูดูดูนะครับดูการตัด จะตัดช่วงช่วงแบบนี้นะครับ จะตัดไปถึงก้นสองสองข้างเลยครับ ตัดมุมบนนะครับตัดมุมบนอย่างแบบนี้ มีประโยชน์มากนะครับ ดูให้จบนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลองตัดก่อน นี่นะครับ ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะตัด ตัดตรงก้นนี้นะครับตัดไม่ต้องให้หมดนะ นี่ครับ ถ้าบางคน ทำให้สวยๆให้เป็นรูป อะไรก็ตามใจชอบได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำนี่นะครับตัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบแบบนี้ ให้ตัวหนังสืออยู่อยู่ด้านบน หรือว่าตรงนี้ถ้าเป็นเป็นถุงพลาสติกเปล่าเราจะทำให้เป็นรูปสวยๆอะไรก็ได้นะครับตรงนี้จะทำเป็นรูปให้มันน่ารักน่ารักก็ได้ถ้าไม่มีพิมพ์แบบนี้นะ นี่นะครับพอตัดมาแล้วก็จะเป็นเป็นแบบนี้นะ ข้างล่างนี้จะมีปีกสองข้างแบบนี้ ใช้ปากกา mark ก็ได้ฮะ ใช้ปากกา mark mark ส่วน หรือว่าถ้าไม่ mark ก็ใช้ ตัดด้วยความ คำนวณดูก็ได้ตรงนี้เรา mark ไว้ตรงนี้แล้วตรงนี้ mark ไว้อุปกรณ์ก็จะมีเนี่ย กรรไกรแล้วก็มี เทปกาวเทปกาวแบบไหนก็ได้ครับ หรือจะเป็นมีดก็ได้มีดแบบนี้ก็ได้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะตัด พับพับให้แบบนี้นะครับพับมาติดกันแบบนี้ พับมาติดกันแบบนี้แล้วก็จะตัดเดี๋ยวเราจะตัดให้เป็นรูปเอ่อ เอาเป็นรูปหัวใจกันแล้วกันนะกะดูกะเอา ตัดเป็นรูปแล้วแต่เลยครับใครชอบรูปอะไรก็ตัดเอาเลยครับ จะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือว่าเอ่อเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ครับ จากถุงเหลือใช้นะครับเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ตัดออกมาให้เป็นรูปแบบนี้ นี่ครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพับ นี่นะครับ ใช้ตรงนี้ใช้เป็นเทปกาวนะครับ เทปกาวแบบนี้ เอาตัวนี้ที่ฝาเอาตัวนี้นะเทปกาวแบบนี้เราก็แกะ แกะตัวนี้เลยนะครับ เทปกาวมาติดไว้ตรงด้านบนนี้เลยครับ นี่ครับด้านบนนี้ครับ ติดไว้แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปใช้ประโยชน์แบบไหนเดี๋ยวค่อยดูครับอันนี้ติดไว้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้เราก็พับ พับเก็บเลยครับพับเก็บ พับให้สวยงามแล้วแต่เลยครับ นี่นะครับ พับแล้วม้วนม้วน ม้วนให้เล็กๆหน่อยก็ได้ครับ ได้ใส่ใส่กระเป๋าได้นะครับเราออกจากบ้านเราทำไปแบบนี้เลยครับอันหนึ่ง ไม่ทราบว่าเอ่อ มีขายหรือหรือยังนะครับเห็นว่ามีมีขายเป็นสำหรับ ใช้แบบใช้แบบนี้นะครับนี่ครับ เราก็พับแบบนี้แล้วก็ติดไว้อย่างนี้ แล้วก็พกใส่กระเป๋ากระเป๋าเดินทางไว้กระเป๋าหรูกระเป๋าอะไรถ้ามีตัวนี้ใช้ติดตัวไว้ก็ จะมีประโยชน์มากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะไปทำยังไงนะครับ นี่ครับประโยชน์ของการใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เวลาเราเดินทางออกจากบ้านจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับ เราพกติดตัวไปเลยครับ อย่าไปอั้นฉี่นะครับ ถ้าเราพกติดตัวแบบนี้ไป จะป้องกันเชื้อโรคต่างๆในการที่เราเข้าห้องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำตาม ห้าง ตามโรงหนังตามปั๊มหรือว่าตาม งานต่างๆนะครับเนี่ยเราแกะออกมาครับแกะออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็น มีฝาแบบนี้นะครับเนี่ยนะมีฝาแบบเนี้ย ห้องน้ำตามที่ตามห้างหรือว่าโรงหนังหรือว่าสถานที่ต่างๆอ่ะเขาก็มีการดูแลรักษาความสะอาดอยู่แล้วครับ จากพนักงานแต่ว่า เนื่องจากคนเยอะคนใช้เยอะ บางครั้งก็ เกิดโรคได้นะครับเราใช้แบบนี้เลยครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่ตอนที่ที่เราติดเอ่อเทปกาวไว้นี่นะครับเทปกาวนี่ติดด้านบนนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวดูครับ เนี่ยติดกับฝาด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ติดบริเวณด้านบนนี้ชิบแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ลองแบบนี้เลยครับนี่ครับ เราก็จะนั่ง ปลดทุกข์ ได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยว่าจะติดเชื้อโรคต่างๆนะครับ ก็จะป้องกันเชื้อโรคได้ เราไปที่ไหนก็พกติดตัวไปทำไปหนึ่งอันแต่ก็จะมีบางบางท่านก็จะใช้เป็น กระดาษชำระนะครับกระดาษชำระก็สามารถปูได้นะ กระดาษชำระก็ปูแบบนี้ได้ ปูแล้วก็เอ่อ หรือจะมีที่ว่ามีขายก็จะมีนะมีขายเป็นเป็นชุดอะที่ว่ามาปูวางอย่างเงี้ยแต่ไม่ทราบว่ามีจำหน่ายมากหรือยังครับแต่เราปลอดภัยไว้ก่อนเราทำแบบนี้ครับนี่ฮะ นั่งสะดวกปลอดภัยครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็พับเก็บอย่างเงี้ยพับเก็บอย่างนี้ พับไปทิ้งในถังขยะนะครับไม่ต้องมาเก็บไม่ต้องเก็บไว้ใช้อีกแล้วครับเพราะว่าส่วนส่วนนี้มันจะติดกับติดกับตรงเนี้ย ก็จะมีเชื้อโรคได้เชื้อโรคที่ว่าคนใช้กันเยอะๆตามงานต่างๆตามโรงหนังตามห้างอ่ะคนใช้ส่วนเยอะนะครับเขาก็ดูแลอยู่อ่ะแต่ว่ามันก็มี เชื้อโรคต่างๆแต่ถ้าเราทำแบบนี้ครับด้านหลังนี้ก็จะเป็น ป้องกันเสื้อเราไปชน เสื้อผ้าหรือลำตัวเราจะไม่ไปชนตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็นั่งได้ปลอดภัยรับรองทำแบบนี้ จะไม่มีเชื้อโรคต่างๆมา โดนสะโพกสวยๆของเราแล้วก็สุภาพสตรีหรือว่าสุภาพบุรุษก็ ป้องกันได้หมดครับ จะเป็นถุง ถุงที่ว่าใช้แล้วหรือว่าจะเป็นพลาสติกใหม่ๆก็ได้นะฮะแล้วแต่เลยแล้วแต่ละท่านจะ นำติดตัวนะครับอย่าไปอั้นฉี่นะครับบางท่านออกจากบ้านไปไม่กล้าเข้าห้องน้ำไม่กล้าอะไรเลยครับเพราะว่ามันไม่สะอาด กลัวติดโรคเนี่ยแต่ถ้าเรามีแบบนี้ไปนะครับปลอดภัยนะครับ เป็นสาระดีๆจากช่องสม A 2 M นะครับ เรื่องเรื่องแบบเนี้ย บางท่านไม่คาดคิดนะครับ ไปแบบว่าเจอก็นั่งเลยอย่างเงี้ยแต่ก็สามารถติดเชื้อโรคต่างๆมาได้ทำให้สะโพกคันมั่งก้นคันมั่งเงี้ยแต่ถ้าเราทำแบบนี้ไปรับรองครับ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกจากบ้านก็พกติดตัวไว้เลยครับทำไว้หนึ่งอันพกใส่กระเป๋าไว้กระเป๋าหรูๆของเราอ่ะแต่มีแบบนี้เข้าไปมันจะปลอดภัยกับตัวเราเองครับ ป้องกันตัวเราเองนะครับเพราะตอนนี้ไปที่ไหนก็ มีโรคต่างๆเราก็ไม่มองไม่เห็นนะครับเราป้องกันไว้ก่อนแล้วก็นั่งด้วยความปลอดภัยเลยครับทำแบบนี้เข้าไป ถ่ายทุกข์แล้วก็มีความสุข ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นตรงนี้ก็จะเป็นเราจะเอาเป็นวาดเป็นรูปสวยๆหรืออะไรก็ได้ครับ คลิปนี้สาระนะครับสาระนะครับอย่า อย่ามองเป็นเรื่อง น่ารังเกียจอะไรนะครับ ห้องน้ำนี่ของของที่บ้านนี่เราล้างสะอาดเลยนะครับมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ คลิปนี้ชอบก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสม A 2 M ด้วยนะครับ ผมจะนำสาระดีๆมาบอกกล่าวกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ